สวัสดีทุกคนกำลังเอาไข่ช็อคโกแลตไปซ่อนสำหรับการตามหาไข่อีสเตอร์ใช่ไหมเยี่ยมไปเลยเด็กๆจะต้องสนุกกับการตามหามันแน่ๆโอ้โอ้คาร์ลมีปัญหาแล้วมีรถต้องการความช่วยเหลือได้ควรกลับบ้านตอนนี้เลย
Uh-huh.
วอเตอร์กำลังช่วยแครี่ทำช็อกโกแลตอยู่ที่ร้านขนมแต่เขารู้สึกไม่สบาย เขาดูแย่มากๆเลยแล้วรถพยาบาลของแอมเบอร์ก็ไม่อยู่มีวิธีช่วยเขาบ้างไหมคาร์ล มีวิธีส่งยาไปให้เขาบ้างไหมแล้วก็ช่วยวอเตอร์นะคาร์ล
Um, huh.
เยี่ยมงั้นไปกันเถอะ โอ้ไม่นะซุปเปอร์ทรัคดูเหมือนรถจะติดหนักมากเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขากำลังทำอะไรกัน อ๋อพวกเขากำลังตามหาไข่อีสเตอร์นั่นคือสาเหตุที่พวกเขาออกมาและพวกเขาทำให้รถติด ซุปเปอร์ทรัคนายจะไปหาวอเตอร์ได้ยังไงนายมีแผนที่จะแปลงร่างเหรอ
Uh-huh.
ว้าวซุปเปอร์ทรัคนายเป็นรถพยาบาลแล้ว
Oh.
เป็นไอเดียที่ดีรถทุกคันจะเบี่ยงทางให้เมื่อนายเปิดสัญญาณไซเรนประกาศรถทุกคันให้ทางหน่อยครับรถพยาบาลมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ โอ้วอเตอร์นายดูแย่มากๆเลยแต่ไม่ต้องห่วงซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว นายรู้สึกไม่สบายมานานแค่ไหนแล้ววอเตอร์นายกินอะไรไปวันนี้อ๋อนายกำลังช่วยแครี่ทำช็อกโกแลตแล้วนายก็แอบกินช็อกโกแลตไปทั้งวันเลย นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้นายไม่สบายนะ
Moati kapa. Mm-hmm.
กินยานี้จะได้รู้สึกสบายท้องนะนายจะรู้สึกดีขึ้นในไม่ช้า
Mm-hmm.
วอเตอร์ดูช็อกโกแลตที่นายทำวันนี้หน่อยสิ โอ้มันดูน่ากินมากๆ ระวังวอเตอร์โอ้ไม่ช็อคโกแลตหกออกมาและเลอะไปทั่วถนนเลยมันอาจเป็นอันตรายได้นะนั่นอะไรนะเสียงเหมือนมีรถกำลังมา เจอรี่นั่นเองเขาขับรถมาเร็วมาก ถ้าเขาเหยียบช็อกโกแลตเขาต้องเสียการทรงตัวแน่ๆเจอรี่กำลังตรงมาที่พวกนายแล้ว ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรหน่อย ไม่ต้องห่วงนะแครี่และวอเตอร์ซุปเปอร์ทรัคและแอร์แบ็กของเขาจะช่วยนายเอาไว้ พร้อมนะ เขามาแล้ว นายทำได้ซุปเปอร์ทรัคได้ช่วยเอาไว้ได้ เอานี้ทุกคนวอเตอร์ทำไอศกรีมซันเดย์แสนอร่อยมาให้เพื่อเป็นการฉลองที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เจอรี่วอเตอร์อยากจะรู้ว่านายชอบซอสช็อกโกแลตบนไอศกรีมหรือเปล่า
Mm-mm. Hmm. Weebupo.
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะซุปเปอร์ทรัคสุขสันต์วันอีสเตอร์นะทุกคนขอให้สนุกนะ ว้าวร็อกกี้น่าประทับใจมากๆพ่อของเธอเจ๋งมากเลยเบบี้ร็อกกี้ ฉันคิดว่าเธอน่าจะลองดูบ้างนะเอาเลยเบบี้ร็อกกี้เธอทำได้ แบบนั้นล่ะ โอ้ไม่นะไฟไหม้ ไฟท่วมสูงมากนายเข้าไปหาเขาไม่ได้หรอกร็อกกี้มีคนคนเดียวที่จะช่วยเราได้
No, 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 no.
ข้าวหยุดก่อนเรามีเหตุฉุกเฉิน เบบี้ร็อกกี้เกิดอุบัติเหตุที่สนามบิน เขากำลังมีปัญหา นายต้องไปหาเขาโดยเร็ว
Huh? Ma. Oh.
นายจะแปลงร่างเป็นอะไรคาร์ล นายจะต้องบินไปหาเบบี้ร็อกกี้ได้ด้วยนะ
Enato. Mhm. Uh-huh. Ha ha. Hmm.
มียานยนต์เดียวที่จะไปหาเบบี้ร็อกกี้ได้ นั่นก็คือเครื่องบิน super plane
Uh-huh. Huh. Mhm. Namanyana. Banano.
เรามองไม่เห็นเบบี้ร็อกกี้เลยควันเยอะไปหมด นายจะทำยังไงซุปเปอร์ทรัค
Ah, yeah. Banana. Mhm. Michumo.
เป็นไอเดียที่ดี บินวนรอบๆควัน เพื่อทำให้มันจางไป
Aha.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคลูกของนายจะไม่เป็นอะไรนะร็อกกี้ ซุปเปอร์ทรัคแล้วไฟล่ะ นายจะดับมันยังไง
Banano.
ด้วยน้ำเหรอ
Mhm.
ใช่แล้ว
Mm. Mhm.
จ่อไปที่ไฟเลยซุปเปอร์ทรัค
Mm.
สำเร็จไฟดับแล้ว
Maleme, Renato.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคนายช่วยเบบี้ร็อกกี้เอาไว้ได้และอาจจะช่วยไม่ให้ไฟไหม้สนามบินได้อีกด้วย
Ho ho. Aha.
เธอควรจะอาบน้ำนะเบบี้ร็อกกี้ควันดำทำให้เธอสกปรกไปหมดเลย
Renato.
อะไรนะนายมีไอเดียเหรอซุปเปอร์ทรัค
Mhm. Ah, yaba yeda.
ฮ่าฮ่าเป็นไอเดียที่ยอดมากๆ
Hmm. Mhm.
ขอให้สนุกกับการอาบน้ำนะเบบี้ร็อกกี้ ซุปเปอร์ทรัคทำสำเร็จอีกครั้ง ลาก่อนนะทุกคน สวัสดีลิลลี่กำลังพาเด็กๆไปที่สวนสาธารณะเหรอ เธอกำลังประดับลูกโป่งสำหรับวันวาเลนไทน์งั้นเหรอ เธอกำลังจะปล่อยลูกโป่งหนึ่งร้อยลูกเลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคิดว่าเด็กๆอยากให้เธอวิ่งซิกแซกอีกนะลิลลี่ ลิลลี่ระวัง โอ้อย่าตกนะ ตามซุปเปอร์ทรัคมาช่วยงั้นเหรอเป็นไอเดียที่ดีนะ คาร์ลเราต้องการความช่วยเหลือลิลลี่และเด็กๆห้อยอยู่บนสะพานที่สวนพวกเขาอาจจะตกลงมา
Ha.
ลิลลี่ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Oh. Oh. Oh.
ใช่แล้วเด็กๆอยู่ข้างใน
Mhm. Ha. Ha.
นายกำลังจะแปลงร่างเหรอ
Uh-huh.
เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม
Uh-huh. Mhm.
เยี่ยม ตอนนี้นายสามารถช่วยเด็กๆได้แล้ว เป็นไอเดียที่ดีครับ เอาล่ะเด็กๆ พวกเธอต้องกระโดดลงไปบนตัวของซุปเปอร์ทรัคโอเคไหม
Oh.
พร้อมไหม เหลืออีกสองคัน คันสุดท้าย โอ้ไม่ ซุปเปอร์ทรัค นายต้องทำอะไรสักอย่าง
Manimo!
โอ้ไม่นะ ลูกโป่งพวกนั้นช่วยให้ลิลลี่ทรงตัวเอาไว้ได้ นายต้องทำอะไรแล้วล่ะ
Manime, Renato.
เบาะมันจะทำให้เธอลงจอดแบบนุ่มนวล
Huh.
ใช่แล้ว มันยังไม่เข้าที่ เด็กๆมาช่วยกันหน่อยได้ไหม ทำได้ดีมากเด็กๆ
Hmm. Oh.
ขาวจะช่วยผลักนะ โอเคไหม ว้าว ร่อนลงมาดีมาก เด็กๆดูเหมือนจะสนุกกันใหญ่เลย ฮ่าฮ่านายด้วยนะซุปเปอร์ทรัค ลาก่อนนะทุกคน ขอบคุณอีกครั้งนะซุปเปอร์ทรัค ดูเหมือนเราจะมีเหล่าฮีโร่มาช่วยทำภารกิจแล้วนะ
Hmm. Kappa. Na. Hmm. Wow.
รับได้ดีมากเลยซุปเปอร์ทรัค มีสัญญาณเรียกกลับไปที่ฐาน ขอบคุณนะวอเตอร์ แบฟกำลังช่วยเบนเก็บกองฟาง จากนั้นเด็กๆเล่นเกมกระโดดกบ ซึ่งทำให้พื้นเละเป็นโคลน ตอนนี้เธอเลยทำงานต่อไม่ได้ แต่เธอก็ไม่อยากทำให้เบนเสียใจ
Mm.
โอ้ไม่นะ รถของเธอยางแบน และเธอทำงานต่อไม่ได้
Ha. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha. Go. Ha shi baraba.
Oh.
Oh.
ใช่แล้ว
Oh.
เราจำเป็นต้องซ่อมถนนก่อน เด็กๆพอกันได้แล้ว
Oh.
ดูสิสกปรกไปหมดเลย
Aha. Mm-hmm. Ah, ha shi.
เธอมาขัดจังหวะรถที่กำลังทำงานไม่ได้นะ
Ah, Yamanama.
ดูสิแบฟเสียใจมากแค่ไหน แต่ก็นะเด็กก็คือเด็ก
Uh-huh. Mm-hmm. Baby blue.
รถบดถนนไอน้ำ
Namaba, Ali bebe.
นายจะเอามาทำอะไรซุปเปอร์ทรัค อ๋อเข้าใจละ นายจะเอามาปรับพื้นเพื่อที่แบฟจะได้ขับรถได้อีกครั้ง เป็นไอเดียที่ดีนะเด็กๆพวกเธอควรเข้าไปช่วยนะ
Uh-huh. Uh.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคตอน
Ha ha.
นี้เราเข้าไปในโรงนาได้อีกครั้งแล้ว
Oh, my mama.
Ah.
Mm-hmm. Aya namaya. Huh?
ว้าว Super Truck แข็งแรงมากๆ
Hey, hey.
ทำได้ดีมากทุกคน
Ha ha. Ha ha. Na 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 ha yamana.
แต่แบฟทำงานต่อไม่ได้นะถ้าไม่มีล้อ เป็นเรื่องที่ดีที่เธอจะขอโทษแบฟนะ
Mhm. Aya namaya. Huh. Uh-huh. Ha ha.
เอส ที สามพันงั้นเหรอ
Aha. Mhm. Aya mama yawa. Ha ha. Hey hey.
เลเซอร์เหรอ
Uh-huh.
เยี่ยมเลย
Hey hey.
ซ่อมเสร็จแล้ว ทำได้ดีมาก
Oh.
ใช่แล้วฉันไม่คิดเลยว่าไดโนเสาร์จะทำมาจากกองฟาง
Hmm.
ฮ่าฮ่าวันนี้เยี่ยมมากเลยนะ ว้าว นายรีบมากเลยนะครับ
Huh? Maraba.
โอ้นายเอาขนมไปส่งให้เทศกาลดอกซากุระสายแล้วใช่ไหม
Uh-huh. Huh.
ว้าวทริปนี่ดีมาก
Ha ha. Hey.
โอ้โอ้เหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินนะนายควรจะไปได้แล้วคาร์ล
Oh. Oh. Now. Mm.
แล้วเจอกันนะแครี่ ดูเหมือนว่าเทศกาลจะเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โอ แดดตอนเที่ยงทำให้เกิดไฟไหม้หอคอย เราต้องรีบดับไฟโดยเร็ว
Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Oh. Oh.
เอ้ยระวังด้วยนะเอ็ดนาซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Hashim. Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคใช้ท่อดับเพลิงเลย
Bada boo.
ว้าวทำงานร่วมกันเป็นทีม
Hmm.
ไฟเกือบจะดับหมดแล้ว
Uh-huh.
โอ้ไม่นะไฟติดใกล้ๆต้นไม้
Oh? Ah, Papalou.
Ah, Yamanawa.
เป็นความคิดที่ดีแย่งกันทำงาน
Uh-huh.
แบบนั้นละ ทำได้ดีมาก
Ha. He
เยี่ยมเลยไฟดับแล้ว
he.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค
Ha.
โอ้โอ้นั่นอะไร
Oh.
โอ้ไม่เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเราต้องช่วยเอ็ดนา เอส ที สามพันจะช่วยเราได้ยังไง
Maneme, Renato, Ichumo.
Uh-huh.
โอ้เป็นไอเดียที่ดีเลย รีบหน่อยใช้เครนเลยซุปเปอร์ทรัค
Aha.
Huh? Palibu. <laughs> Uh-huh. Mm. Oh? Huh? Uh-huh.
เป็นอะไรไหมเอ็ดนา
Mm-hmm. Papalou, papalou.
ยอดไปเลยขอบคุณพระเจ้า
Mm-hmm. Huh?
ดูสิคาวแครี่เอาขนมที่นายทิ้งไว้ที่ร้านมาส่งให้ขอบคุณนะแครี่ ขอบคุณที่ช่วยงานเทศกาลเอาไว้ได้นะคาวมันสวยมากเลย ขอให้สนุกกันนะทุกคนแล้วเจอกันคราวหน้านะ ว้าวมันดูเยี่ยมไปเลยทุกคนนี่งานสำหรับคริสต์มาสใช่ไหม ใช่แล้วยังขาดอะไรบางอย่างว่าแต่อะไรล่ะ ใช่แล้วยังไม่ได้เปิดไฟเลย โอเคนายไปเปิดไฟได้เลยวอเตอร์พร้อมไหมทุกคนนับพร้อมกันนะสามสองหนึ่ง ไฟไม่ติดเหรอ ฉันอยากรู้ว่าเพราะอะไร เธอคิดว่าซานต้าจะหาต้นคริสต์มาสไม่เจอใช่ไหม ถ้าไม่เปิดไฟ นั่นหมายความว่าเขาจะส่งของขวัญให้พวกเธอไม่ได้ เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็ว ซุปเปอร์ทรัคงั้นเหรอ เป็นความคิดที่ดี
Huh?
สวัสดีค่ะกำลังมองหาอะไรอยู่
Ah, Yamanu.
ซานต้างั้นเหรอ
Manu.
เขาคงไม่มาคืนนี้แล้วล่ะ
Kappa. Hmm. Hmm.
เด็กๆที่ town hall ต้องการความช่วยเหลือจากนาย ไฟเปิดไม่ติดและพวกเขากลัวว่าซานต้าจะหาต้นไม้ไม่เจอเพื่อที่จะวางของขวัญ
No. Ooh, Maneme Renato. Aha.
ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องด่วนในวันคริสต์มาส
Haha.
ไปซ่อมไฟกันเถอะ
Hey, hey, hey. Oh. Hmm.
ฉันรู้ว่ามันสวยมาก
Oh, hey.
แต่เปิดไฟไม่ติด
Huh?
ช่วยหาสาเหตุหน่อยได้ไหม
Uh-huh.
เห็นอะไรผิดปกติบ้างไหม จะแปลงร่าง งั้นเหรอ
Hey, hey, hey. Ma.
เยี่ยมเลย แต่จะแปลงร่างเป็นอะไรเฮลิคอปเตอร์เหรอ
Morati. Wow.
เยี่ยม
Hmm. Hmm.
นายจะได้มองหาสาเหตุจากด้านบน
Hey, hey, hey. Woohoo! Hey, hey.
เยี่ยมไปเลย
Hmm. Oh. Ho. Ho. Hmm.
ไม่มีอะไรผิดปกติตรงนั้น
Hmm. Ho.
เป็นไอเดียที่ดี
Ho.
ตามหลอดไฟพวกนี้ไป
Huh.
นั่นไง พันกันยุ่งเหยิงเลย นั่นอาจจะเป็นสาเหตุ
Hmm.
แกรี่
Michuo.
นายไปแกะออกมาได้ไหม
Hmm. Ha ha. Hey, hey.
แกรี่ เข้าไปพันกันแบบนั้นได้ ยังไง
Manime Renato.
ขอบคุณนะวอเตอร์ ฉันมั่นใจว่านายช่วยได้แน่ๆ
Hmm.
ทำได้ดีมากวอเตอร์ แต่ไฟยังไม่ติดเลย เราควรหาสาเหตุกันต่อ
Hmm. Renato, Michumo.
แกรี่ ปลั๊กอยู่ข้างในใช่ไหม นายคิดว่าเป็นเพราะ
Balinda.
power crystal งั้นเหรอ
Moha.
นั่นไงปัญหา แกรี่ช่วยเสียบปลั๊กหน่อย ฉันลืมไปว่านายน่ะซุ่มซ่ามตลอดเลยนะแกรี่ ลองดูอีกฝั่งหนึ่ง โอเค โอ้ไม่ นั่นเป็นไฟฟ้าของเมือง คาร์ลนายควรจะทำ อะไรสักอย่าง
Mané, Renato.
เอสที
Moradi Papa.
สามพัน ฉันอดใจรอดูไม่ไหวแล้ว
Aha.
แขนกลระยะไกล เยี่ยมไปเลย
Aha.
ดูเหมือนมันจะได้ผลนะ ซุปเปอร์ทรัคฉันคิดว่านายต้องปรับเป้าหมายหน่อยนะ
Ha. Hey, hey.
นายอยากจะนับถอยหลังเหรอ โอเค สาม สอง หนึ่ง ทำได้ดีมากครับ ทุกคนแต่งต้นไม้ได้สวยมากๆ ซานต้าไม่พลาดต้นไม้ต้นนี้แน่ๆ ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงรถเลื่อนของซานต้าแล้วล่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ
Voilà.